ก็ตรงนี้นะผมก็จะเป็น full preview นะผมเกี่ยวกับตัวระบบปลุกพลังแบบเต็มข้อนะฮะของ 3 ตัวละครตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นระบบเลยก็แล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะว่าเป็นยังไง
คลิปนี้สปอนเซอร์โดย Yada Game Center ครับ ครับเติมเงิน game มือถือเกือบทุก game ราคาโคตรถูก ถูกจริง ๆ นะครับ ลองไปเทียบดูได้ งานดีเครดิตแน่น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อ๋ออย่าลืมบอกว่ามาจาก yuji นะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ
เริ่มต้นเลยนะผมก่อนที่เราจะทำการปลุกพลังแต่ละตัวละครเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำการอัพ skill ทุกอย่างนะผมทุก stat นะผมของตัวละครตัวนั้นๆนะฮะให้ทำการตันเสียก่อนนะครับผมและพอทำการตันแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นในส่วนของตัว เครื่องหมายนี้นะผมเป็นเครื่องหมายทำการปลุกพลังนะครับซึ่งเมื่อเราทำการกดไปแล้วเนี่ยปั๊บปุ๊บมันจะกลายเป็นหน้านี้เลยก็คือเป็นหน้า DNA เป็นหน้ายีนนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถทำการใช้ทรัพยากรต่างๆนะฮะเช่นตัวเงินกับตัวทรัพยากรใหม่สีม่วงอันนี้นะผมในการอัปเกรดได้นะครับผมซึ่งในแต่ละค่านะผมในแต่ละจุดที่มันแสดงออกมาเนี่ยมันจะทำการเพิ่ม stat เข้าไปนะผมอย่างเช่นในรูปตัวอย่างนะฮะก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 40% แบบแปดนะผมตรงๆเลยนะครับผมซึ่งมันก็จะมีเพิ่มไปเรื่อยๆนะผมนะ40 อันนี้ก็จะเป็น 25 นะผมแล้วก็จะมี 5% เห็นไหม ก็จะเป็นเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ก็มี 100 นะฮะถ้าเกิดเราทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆและหลังๆนะผมก็จะมีในส่วนตัว speed อีกด้วยนะครับเมื่อทำการอัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ยก็ตัวละครนะผมก็จะกลายเป็นพื้นเหลืองเลยนะผมก็คือเป็นพื้นระดับ SSR นะครับก็ประมาณนี้นะผมก็คือแบบมันก็จะเป็นออร่าตัวละคร SR จากเดิมนะครับมันจะเป็นออร่าแบบ SR แบบออร่าสีม่วงนะผมอันนี้จะเป็นออร่าทองนะครับซึ่งก็จะเป็นทั้ง 3 ตัวละครเลยนะครับทั้งตัว RC77 นะครับผม Sania นะฮะแล้วก็ตัว Turandot นะผมทุกตัวละครเลยนะครับในส่วนของตัว skill นะครับตรงนี้เนี่ยหลายๆคนนะผมก็อาจจะเห็นไปแล้วนะฮะเพราะว่าเขาทำการลงในเพจ Official หลักนะครับแต่ สิ่งที่เราไม่รู้นะผมก็คือรายละเอียด passive จริงๆของเขานะครับผมนั่นก็คือตรงนี้นะครับเขาก็จะทำการบอกว่านะครับ passive ของตัว RC77 ที่เป็น passive ใหม่นะผมเมื่อใครก็ตามนะฮะทำการล้าง debuff นะครับผมของฝ่ายศัตรูนะทำการล้าง debuff เนี่ยก็จะทำการลบ1 buff ของตัวละครตัวนั้นออกไปด้วยนะครับและไม่พอนะฮะถ้าเกิดทำการลบไปแล้วเนี่ยตัวละครตัวนั้นจะถูกทำลายเลือดไปประมาณ 6% นะครับก็คือเลือดคุณจะหายไป 6% นะฮะทำลายเลือดคืออะไรนะผมก็คือคล้ายๆกับ ultimate ของตัวลิเลียมนะครับก็คือแบบเป็นเลือดที่คุณจะไม่สามารถทำการฮิวอะไรขึ้นมาได้อีกแล้วนะครับอันนี้คือ1ประเด็นนะอีกประเด็นก็คือถ้าเกิดตัวละครตัวนั้นมันไม่มี buff นะครับไม่มี buff ให้ล้างมันก็จะทำการทำลายจาก 6% เป็น 12% ก็คือโดนทำลายเลือดเป็น 2 เท่านั่นเองนะครับก็คือตึงๆเลยนะฮะแต่ไอความสามารถนี้นะผมจะไม่ทำให้ถึงตายนะก็คือเป็นแค่ทำลายเลือดเฉยๆนะครับแต่ว่า สมมติคุณแบบทำลายเลือดจนแทบจะหมดแล้วนะครับ มันก็จะไม่ตายอยู่ดีนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น
S3
preview การใช้
stats.
skill ต่างๆ ซึ่งก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอก
Right, so they did mention,
นะฮะ ฉะนั้นก็ข้ามๆไปเนาะมันก็ไม่มี
showcase some of the stuff, but they when you
อะไร
in the interface, you'll see
นะครับผมตัวละครต่อไปนะฮะก็จะเป็น
your RC77 and your RC spike.
Turandot นะครับ
So every basic effect here will have further turn meter,
ซึ่งความสามารถของเธอเนี่ยจะถูกทำการ
total first. So this one here is actually very good.
boost ทุกอย่างนะ ฮะ boost ที่ว่าเนี่ยคือเป็น
So we can see here.
boost แบบ boost buff นะครับผมทำให้ buff ทุกอย่างที่เพื่อนๆในทีมได้รับนะฮะผมไม่มั่นใจนะ เป็น buff เฉพาะของตัว Turandot ที่ทำการมอบให้ หรือว่าทุก buff ในทีมนะครับผมเพิ่มความสามารถของ buff พวกนั้นๆนะฮะอีก 30% นะผมทั้ง buff โจมตี buff พลังป้องกันนะผม buff เพิ่ม ACC buff เพิ่ม Resistance นะครับผม buff speed ต่างๆ ทุกอย่างเพิ่มค่าความสามารถไปอีก 30% นะผมซึ่งไอ้ 30% นี้นะฮะไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นเลข 30 ตรงๆที่ยัดเข้าไปนะผมเช่นจากเดิมเพิ่มพลังโจมตี 40 เปอร์มันจะกลายเป็น 70 เปอร์หรือว่า 40 เปอร์นั้นน่ะ เป็น 30% ที่เพิ่มจาก 40% นะผมก็คือจะกลายเป็นประมาณ 50-60% อะไรประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับใช้คำว่าไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วกันนะฮะซึ่งต้องถามว่าถ้าเกิด แค่อย่างเงี้ยคุณคิดสภาพนะถ้าคุณเล่นทีม buff อะ แล้วความสามารถนั่งขึ้นอย่างเงี้ยเพราะมันเพิ่มถึง speed ด้วยนะ สมมติ speed อะแต่เดิมเนี่ยมันจะเพิ่มประมาณ 30% ถูกป่ะและไอเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีก 30% อะไม่ว่าใครเจอเนี่ยคุณต้องหาตัวละครลบ buff ไปเล่นเลยนะฮะมันไม่งั้นเนี่ยโหหลอน <laughs> หลอนเลยเจอเพิ่มความสามารถของ buff ที่รับอีก 30% ทุก buff เนี่ยโอ้โหสุดยอด ตัวถัดไปนะครับผมก็จะเป็นซาเนียเขียวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยความสามารถก็จะเพิ่มความเกรียนเข้าไปนะครับผมเพราะว่าตัวเธอเนี่ยแต่เดิมนะผม skill หนึ่งของเธอเนี่ยมันทำการโจมตีธรรมดาถูกปะแล้วก็ทำการเร่งเกจ turn ให้กับตัวเองนะครับแต่คราวนี้เนี่ย skill ของเธอเนี่ยมันจะไม่แค่เร่งเกจ turn ให้กับตัวเองแล้วนะผมมันจะเป็นการเร่งเกจ turn ให้กับเพื่อนในทีมที่มี buff เพิ่ม Max HP ของเธอด้วยนะครับผมซึ่งไอ้ buff เพิ่ม Max HP มันก็คือ ultimate สมมุติว่าซาเนีย ultimate ใส่ใครก็ตามแต่ตัวละครตัวนั้นนะฮะก็จะรับทำการ heal นะผมแล้วก็เพิ่ม Max HP อีก 15% นะผมต่อ1 stack buff ที่ซาเนียมอบให้นะครับสมมุติซาเนียมอบให้กับเทียแมทตัวหนึ่งนะฮะเทียแมทนะครับผมก็จะได้รับตัว Max HP เพิ่มอีก 15 เปอร์และเมื่อซาเนียโจมตีด้วย skill 1นะครับผมตัวละครซาเนียแต่เดิมเนี่ยก็จะได้รับเกจ speed เกจเร่ง turn ของตัวเองเนี่ยประมาณ 30% อยู่แล้วนะครับผมแต่คราวนี้นะครับตัวละครที่ได้รับ buff เพิ่ม Max HP 15% นะผมจะเร่งเกจ turn ตามขึ้นไปด้วย 15% ต่อ1 stack ถ้าเกิดคุณใช้ skill ultimate ไป 2 ทีก็คือได้รับ2 stack ซึ่งสูงสุดนะครับตัวละครตัวนั้นนะฮะก็จะรับเกจเร่ง speed 30% ต่อการโจมตีธรรมดาของซาเนีย1ครั้งนะครับคุณคิดสภาพนะฮะถ้าเกิดซาเนียทำการแจกจ่ายตัว buff ตรงเนี้ยให้กับเพื่อนๆในทีมทุกคนนะครับผมอย่างน้อยๆคนละ1นะฮะการโจมตีธรรมดาของซาเนีย1ครั้งทำการเร่งเกจ speed ทุกคนทีละ 15% นะครับคิดย้อนนะถ้าเกิดซาเนียเล่นสายเคาน์เตอร์ใครตีซาเนียปุ๊บซาเนียเคาน์เตอร์โป๊ะเร่ง 15% ทั้งทีม โอ้โหเนี่ยอันนั้นคือ1 stack นะแต่ถ้าเกิด2 stack นะผมก็เร่งทีเดียว 30% ไปเลยทีเดียวนะฮะและยังไม่พอในผม ultimate ของเธอเนี่ยมันก็จะกลายเป็นล้าง debuff ทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนะฮะก็ไม่ได้มีอธิบายรายละเอียดเอาไว้นะผมก็คือมันไม่ได้เปิดหน้านั้นนะฮะ ผมก็เลยไม่สามารถทำการ เปิดให้ดูได้นะครับ สุดเกรียเลยนะฮะซึ่ง อันนี้ก็คือรายละเอียดของตัว skill passive พิเศษนะผมของ3ตัวละครที่ผมว่ามานะครับตัวกิจกรรมนะฮะที่จะเข้ามาในวันพฤหัสน่าจะวันพฤหัสนี้นะผมก็คือกิจกรรมปลุกพลังนะครับซึ่งก็จะโผล่มาเป็น3ตัวละครตัวนี้นะครับผม Turandot RC-77 Sania นะครับซึ่งกิจกรรมพวกนี้นะผมก็จะเป็นกิจกรรมลงดันนะผมซึ่งก็มี3ชั้นนะผมในแต่ละตัวละครนะครับชั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของตัว skill ทองเม็ดทองวุ้นทองเยลลี่ทองให้กับทุกๆคนนะครับแต่ละตัวละครเลยนะฮะ Turandot ก็1เม็ดนะครับ RC-77 1เม็ด Sania 1เม็ดนะครับอย่างเงี้ยเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนะฮะทำการเคลียร์ด่านพวกนี้ไปแล้วนะฮะด่านพวกนี้มันจะกลายเป็นด่านฟาร์มครับผม มันจะกลายเป็นด่านฟาร์มฟาร์มอะไรนะฮะฟาร์มทรัพยากรในการปลุกพลังนั่นเองนะครับทรัพยากรก็คือไอตัวเม็ดม่วงอันเนี้ย เนี่ยเม็ดม่วงนี้นะครับผมทรัพยากรตัวนี้นะครับที่เอาไว้ทำการใช้ปลุกพลังตัวละครนะครับซึ่งแต่ละวันเนี่ยมันสามารถทำการลงได้ฟรีน่าจะลงได้ฟรีประมาณ5ครั้งนะครับแล้วก็สามารถใช้พลังงานในการรีได้5ครั้งต่อวันนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาลงหรือว่าลืมลงเนี่ยมันสามารถทำการสะสมได้ซึ่งไม่รู้ว่าสะสมได้สูงสุดถึงเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจะสะสมเป็นตัวม่วงอันเนี้ยนะครับเนี่ยสะสมเป็นตัวม่วง นะครับ ซึ่งเราสามารถเอามาลงฟาร์มทรัพยากรปลุกพลังได้นะครับโดยอนาคตนะฮะก็จะเอาตัวละครใหม่เข้ามาเรื่อยๆไม่ใช่ดิปลุกตัวละครเก่าๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็คือทุกคนอาจจะมีการที่ต้อง ปั้นตัวละคร SR ขึ้นมาใช้กันเยอะๆแล้วนะฮะเป็นไปได้อยู่นะผมเก็บวุ้นม่วงกันเอาไว้ใช้ด้วยนะครับเพราะว่าการที่ปลุกพลังเนี่ยคุณต้องทำการอัพ skill ให้ตันทุกอันนะครับไม่งั้นไม่ได้ปลุกพลังนะซึ่ง stat อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยมันค่อนข้างสูงมากนะครับผมจากเดิมเนี่ยถ้าเกิดกลับมาดูตรงเนี้ยกลับมาดูในหน้าแรกเลยเนี่ยคืออันเนี้ย แค่เนี้ยนะแค่ในช็อตแรกเนี่ย25 40เป็นเท่าไหร่ละ65บวกโจมตีอีก 5% นะครับ 5% อีกนะฮะบวกอีกเข้าไป100 100 100อีกนะครับผมแล้วก็เปอร์เซ็นต์เพิ่มนี่คือแค่นี้เองนะแล้วก็แบบดูดิ เส้นสายยีนอะเส้นสาย DNA อะอีกยาวอะพลังโจมตีเพิ่มขนาดไหนเพื่อนๆคิดสภาพนะครับผมมันจะ stat สูงสูงมากกว่าถ้าที่ผมเดานะมันจะ stat สูงมากกว่าพวก SSR อะปกติ พวก SSR ปกติผมว่า stat สู้ไม่ได้นะครับอันนี้มุมมองผมนะฮะเพราะว่าจากที่เขียนแล้วตอนนี้นะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นแล้วประมาณ200อ่ะเกือบ200อ่ะนะฮะแต่ว่ามันยังแค่ 16% อยู่เลยเห็นไหม 16% อยู่เลยนะครับซึ่ง อีกเท่าไหร่อ่ะ อีก 75 อีก 85% 84% น่ะนะครับผม stat เพิ่มยัน speed เลยนะฮะ ก็เป็นโหมดที่เป็นระบบที่ทำให้ตัวละคร SR แบบคุณต้องปั้นขึ้นมาใช้บ้างแล้วอ่ะ ก็ทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นการรีวิวระบบของปลุกพลังทั้งหมดนะฮะ อันนี้คือเอามาจากคลิปจีนนะครับ ซึ่งทางฝรั่งเขาเอามารีวิวอีกทีหนึ่งผมก็จะเอาทางคลิปฝรั่งมาก็รีวิวอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น double triple นะครับผมมาแปลอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผม See you again เจอกันทุกคนนะฮะ ใครยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์ให้ด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ See you again ไปละบ๊ายบาย
Hai.